เราอยู่กันที่ Zodiac Bar นะครับผม ซึ่งที่นี่เนี่ยผมว่าเฮ้ยเป็นที่ที่สวยที่สุดแล้วทำไมเหรอครับผม ก็เดี๋ยวไปดูภาพมุมสูงกันครับ
Clock is ticking, time for the weekend, work is coming to an end. I got my eyes wide open, savoring the moment, trying to breathe it all in. If I could slow down the clock, I would. When I'm with you, I just feel so good. I'd hit replay every single night. So for now, let's just take our time. Now that I've got you by my side, tell me, are you ready for the ride? You know we're gonna make it last all night. So let's just take our time. Trying to breathe it all in. Trying to breathe it all in, all in. Trying to breathe it all in. Trying to breathe it all in, all in. Trying to breathe it all in. Trying to breathe it all in, all in. Clock is ticking, time for the weekend, work is coming to an end. I got my eyes wide open, savoring the moment, trying to breathe it all in. If I could slow down the clock, I would. When I'm with you, I just feel so good. I'd hit replay every single night. So for now, let's just take our time. Now that I've got you by my side, tell me, are you ready for the ride? You know we're gonna make it last all night. So let's just take our time. Trying to breathe it all in. Trying to breathe it all in, all in.
It all in. Trying to breathe it all in, all in. Trying to breathe it all in. Trying to breathe it all in, all in.
เห็นไหมครับผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ไม่มีเรือจอดเลยครับ ไม่มีเรือมาจอดเลยที่ตรงนี้นะครับผมปกติผมก็ไปนั่งอยู่ที่ซีลาวีบาร์นะครับแต่ว่าเราเห็นกันในเพจ กลุ่มท่องเที่ยวหลีเป๊ะนะครับแล้วก็เห็นว่ามีคนรีวิวที่นี่เราก็เลยลองมาดูนะครับซึ่งที่นี่ก็สวยจริงๆนะ จะบอกว่าอย่างนี้ครับผมว่าทริปนี้เนี่ยเราจ่ายกันไปประมาณไม่ถึง 3,000 เหยียบ 3,000 ครับผมหลายคน คงจำได้ว่าเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วผมมาที่นี่ ครับผมก็มาที่หลีเป๊ะนี่แหละครับแต่ว่าตอนนั้นเป็น low season ซึ่ง low season เนี่ยทำให้เราพลาดหลายๆที่ไปอย่างเช่นเกาะหินงามล่องน้ำจาบัง เกาะหินซ้อนนะครับผมแต่ว่าเที่ยวนี้ครับผม เสียงเรือดังมาก เที่ยวนี้เนี่ยอยากจะบอกว่า ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาอัพขึ้นอย่างเช่นอะไรครับผมรอบที่แล้วเรามาพักที่ Castaway ราคาประมาณ495 บาทครับผมแต่ว่ารอบนี้เรามาราคาก็อยู่ที่ประมาณตกอยู่785 บาทครับผมซึ่งพอหาร2ตกไปแล้วก็เหลือประมาณ300นิดๆครับผม เราพักกันด้วยกัน4คืนเอ้ยเราพักด้วยกัน3คืนครับ ก็พัก3คืน4วันนั่นก็เท่ากับ หาร2มาทุกอย่างหาร2หมดครับผมที่เรามาในรอบนี้นะครับเหมือนรอบที่แล้วเราหาร3คนนะครับแต่รอบนี้มาหาร2ทริปที่เราไปเนี่ยเราไปกับทุ่มเททัวร์ซึ่งก็มีจุดจอดเรือเนี่ยประมาณ 8-9 จุดนะครับผมก็ไปตั้งแต่เขามารับที่หน้า Castaway เลยก็คือแล้วก็มีข้าวให้มื้อหนึ่ง ก็แบบ ไปพักที่หาดทรายขาว หินซ้อน เกาะหินงาม ล่องน้ำจาบัง แล้วก็เกาะไม้ไผ่ แล้วก็อะไรนะ ครับผมนี่แหละครับไปดูครับผมในแต่ละจุดที่เราได้ พูดไปครับผม แล้วก็ ค่าเรือไปกลับเนี่ยคนละ800ครับผมคนละ800ค่าเรือไปกลับคนละ800ค่าที่พักเนี่ยก็คืนละ785บาทก็หารกันทั้งหมด3คืน ครับผม4วัน ใช่ปะ ครับผมก็4วัน ก็หารกันครับผม ซึ่งหลีเป๊ะก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าคือรอบนี้เนี่ยเราได้ไปหลายๆที่อย่างเช่นหาดพัทยาครับผมดูภาพครับผมที่ ผมได้ไปถ่ายมาเมื่อเช้านี้แต่ว่ารู้สึกว่าตรงนั้นจะมีปัญหามากหาดพัทยาเนี่ยเป็นหาดที่กว้างมากครับอารมณ์ประมาณหาดป่าตอง ครับก็มีบาร์มีผับเอ้ยไม่มีบาร์ครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะเงียบในช่วงนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดรอบ2เพิ่งสตาร์ท ครับนักท่องเที่ยวก็เลยหายไปเยอะมากครับแต่ว่า ยังไงก็ยังอยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่ครับผมก็เดี๋ยวผมจะแจกแจงรายละเอียดไป3อย่างหลักๆครับผมค่าเรือไปกลับครับผมไปแล้วกลับค่าที่พักครับผมแล้วก็ ค่าทริปนะครับที่เราได้ไปกันก็ตกอยู่ที่ประมาณ 700-800 นะครับหาร2กันก็อันนี้เขาคิดรายหัวนะครับแล้วก็ที่ทุ่มเทตัวเนี่ยเขาก็ ถ่ายรูปให้ด้วยมี GoPro ไปสำหรับ คนขับเรือก็เขาก็จะไปถ่ายให้นะครับแต่ว่าเราก็เอา GoPro กันไป 2-3 ตัวซึ่งเราก็ถ่ายมาเองกันเยอะมากนะครับผม สำหรับคนที่บางคนก็อยาก จะสั่งอาหารมากินที่โรงแรมนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมที่เรา เรียกว่าเราได้ใช้บริการดีกว่ามาดามยูฮูนะครับก็เป็นร้านหนึ่งที่เราเนี่ยเวลาเรามา เที่ยวหลีเป๊ะเนี่ยเราก็ใช้บริการร้านมาดามยูฮูบ่อยมากเลยนะครับผมก็เพราะว่าขี้เกียจออกไปไหนบางทีขี้เกียจเดินนะครับผมก็สั่งให้เขามาส่งได้นะครับเดี๋ยวเอาเบอร์แล้วก็เอาเบอร์เขาเอาไว้ที่นี่แล้วกัน แต่ถ้าใครอยากไปครับผมบอกเลยว่าเสน่ห์ของเขานะครับเราต้องไปกินที่ร้านครับเพราะจะได้ยินมาดามยูฮูเนี่ยเรียกคน ให้เข้าร้านเยอะมากครับผมราคาก็ไม่ได้แพงมากครับผม
ข้าวผัด70กะเพราราดข้าว70ยูฮูยูฮูยูฮูอาหารอร่อยราคาไทยขายไม่แพง
อีกอย่างหนึ่งครับผมในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโควิดรอบ2ซึ่ง เศรษฐกิจเนี่ยผมรู้สึกว่าการมาหลีเป๊ะครั้งนี้เนี่ยทำให้เศรษฐกิจในหลีเป๊ะเนี่ยซบเซามากครับเพราะว่ามาที่แล้วเนี่ยผมมาตอนที่เขาเปิดโควิดใหม่ๆเปิดให้สามารถที่จะ ผ่านจังหวัดได้ผมก็มาเป็น ช่วงเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มแรกๆเป็นกลุ่มแรกๆนะครับผมตอนนั้นยังมีคนเยอะกว่าตอนนี้นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมหลีเป๊ะครับผมไม่ได้มีอะไรน่ากลัวครับเพราะว่ามีการคัดกรองแล้วก็มีการตรวจอย่างเข้มมากครับผมก่อนเข้าสตูลหรือว่าก่อนที่เราจะเข้ามาที่ท่าเรือนะครับผมก็มีการตรวจสอบวัดไข้วัดอุณหภูมิแล้วก็เช็คว่าเรามาจากจังหวัดไหนนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับผมลองมาเที่ยวดูครับซึ่งตอนนี้นะครับเงียบมากนะครับแล้วก็น้ำทะเลใสมากนะครับอย่างที่เราได้ไปดำน้ำแล้วก็ถ่ายมารอบๆเกาะนะครับผม อยากให้ทุกคนออกมาจับจ่ายใช้สอยครับหลีเป๊ะเป็นที่หนึ่งครับผมที่ ผมรู้สึกว่าเป็นทะเลที่สวยมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ทุกคนเรียกว่าทุกคนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนกันซึ่ง การที่ไทยเที่ยวไทยเนี่ย ผมรู้สึกว่าหลีเป๊ะเป็นตัวเรื่องหนึ่งของประเทศไทยครับ ที่น่าสนใจมากโอเคอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ทริปนี้สนุกมากครับผมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปล่องน้ำจาบังแต่ไม่เป็นไรครับนี่เป็นครั้งที่2ที่เรามาหลีเป๊ะครับแต่แน่นอนครับผมว่ามันต้องมีครั้งที่3ครับเพราะว่าเราจะมาซ่อม ล่องน้ำจาบังให้ได้ครับสำหรับทริปนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ